ติดตั้งม็อด BODYCAM สำหรับ Left 4 Dead 2 นะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็ค้นคำว่า ReShade นะครับ เราต้องดาวน์โหลด ReShade มาก่อนนะครับ ไปที่ reshade.me ก็ไปกดดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดอันนี้เสร็จนะครับ ก็ ไปที่ ม็อด BODYCAM ที่ Nexus Mod นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Nexus Mod Left 4 Dead 2 BODYCAM แล้วก็กดค้นหานะครับ เว็บนี้ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ BODYCAM เลยนะครับ BODYCAM Reshade preset ไปที่ Manual แล้วกด Slow Download ซึ่ง ดังที่กล่าวไว้แล้วคือต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ถึงใช้งานได้ ไม่ยากครับ ใช้ Google สมัครก็ได้ เมื่อเสร็จทั้ง 2 ไฟล์แล้วก็เปิดขึ้นมาครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็ปิดเบราว์เซอร์ทิ้งไปเลยครับ ไม่ได้ใช้แล้ว จากนั้นก็แตกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาได้ก่อน ไปที่ extract all extract นะครับ เสร็จแล้วก็ไปติดตั้ง ReShade เลือก Left 4 Dead 2 แล้วก็ next แล้วก็ DirectX นะครับ uncheck ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยกด check all เสร็จแล้วก็ติดตั้งเลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกด finish แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราแตกออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ซ้ายมือด้านล่าง คลิกขวาตรง File Explorer แล้วก็เลือก File Explorer จัดการหน้าต่างให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่โปรแกรมไฟล์ x86 ไปที่ Steam ไปที่ Steam App ไปที่ Common แล้วก็ไปที่ Left 4 Dead 2 จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ที่เรา Copy มาที่แตกไฟล์มา Copy ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ Copy ไป จากนั้นก็ไปที่ Left 4 Dead 2 แล้วก็วางตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ปิดหน้าต่างทั้งหมดได้เลย แล้วก็เปิดเกม Left 4 Dead 2 ขึ้นมานะครับ ไปที่ Steam Library Collection แล้วก็ Play ครับ Left 4 Dead 2 ตรงนี้เราก็ให้กดปุ่ม Home บนคีย์บอร์ด แล้วก็กด next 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 จนถึง finish นะครับ จนถึง finish finish เสร็จแล้วสำคัญตรงนี้ครับ เราต้องสร้าง preset ขึ้นมาก่อนกดบวก ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วกด enter ครับ จากนั้นก็กดบันทึกไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่แถบว่างๆ กดเพื่อเรียกใช้ BODYCAM Mod อยู่ด้านล่างนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กด select ครับ ตอนนี้ก็ กำลังเรียก การใช้งาน BODYCAM เสร็จแล้วครับ แล้วกดปุ่ม Home เพื่อปิด จากนั้นก็ลองเล่นดูได้เลย ผมชอบเล่น No Mercy ครับ ลอง No Mercy ดู Start เกมนะครับ
To anyone who can hear this, proceed to Mercy Hospital for evacuation. Repeat, proceed to Mercy Hospital for evacuation.
We can take the subway tunnels to the hospital. There's a rescue station not far from
แล้วถ้าต้องการปิด BODYCAM นะครับ ก็กดปุ่ม Home บนคีย์บอร์ด จากนั้นก็เลือก Preset ZZZ หรืออะไรก็ได้ที่คุณตั้งไว้ แล้วก็กด Select ก็เสร็จแล้วครับ จะกลับมาเป็น Left 4 Dead ปกติ ใช้เวลานิดนึง ครับ เสร็จแล้วครับ กดปุ่ม Home ปิดไป ก็เป็น Left 4 Dead 2 ปกติแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ